สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
เมถุน
หรือผู้ที่เกิดระหว่างที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมิถุนบ้างในเดือนพฤษภาคม
อืม
ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
มาเลยค่ะน้องเมย์
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อื ม คือเดือนนี้นะเป็นเดือนที่เมย์บอกเมย์ไว้คำเดียวเลยว่าโล่งโปร่งสบาย เออ พระรหัสทับลัคนา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยดูแบบสวยงามไปหมดเลย
อืม
เหมือนความถูกต้องมาแล้วนะ จากคนที่ทำอะไรแล้วถูกบดบัง
ค่ะ
จากคนที่ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นคุณค่า ไม่มีใครเห็นหัวฉันเลย หรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง งดดราม่า เออ ตอนนี้ความถูกต้องเริ่มเข้ามาแล้ว
อืม
คุณเริ่มได้เขาเรียกว่าสิ่งดีๆกลับคืนมาสำหรับบางคนที่ได้สูญเสียไป เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า ใบแรกเลยค่ะ คุณเป็น Wheel of Fortune ค่ะ
โอเคค่ะ
ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นวงล้อเริ่มหมุนหลังจากเดือนนี้เป็นต้นไป
จากที่หมุนลงก็จะหมุนขึ้นแล้วนะ
ใช่ แล้วก็มาอีกใบหนึ่งกับหกเหรียญค่ะ
ค่ะ
เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้ที่เกิดขึ้นไม่มีคำว่าบังเอิญ
อืม
ไม่มีคำว่าบังเอิญทุกอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าเขาเรียกว่าธรรมะจัดสรรอะเออทุกอย่างเขาจัดสรรให้คุณต้องเจอ
อืม
ต้องแบบเหมือนมีการจบการเจ็บการจากการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก่อนแล้วมาเป็นวันนี้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผ่านมาถึงวันนี้ได้ ถือว่าคุณแบบเขาเรียกว่า very good แล้วอะเออเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะเจอกับอะไรก็แล้วแต่โอ้ได้โล่แล้วด้วยแหละได้รางวัลแล้ว
สอบผ่านแล้วว่างั้น
เพราะฉะนั้นคุณจะเจอกับอะไรก็แล้วแต่ในเวลานี้ขอให้คุณคิดเลยว่าดีแล้วแหละสำหรับฉัน แล้วฉันจะได้เริ่มต้นใหม่ไปต่อกับสิ่งที่เรียกได้ว่าดีที่สุด เพราะสิ่งใหม่มันต้องดีกว่าสิ่งเดิมอยู่แล้วเนาะงั้นเรามาดูการงานโดยตรงของเมย์เลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม การงานของเมย์เป็นนี่เลยค่ะสองเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
ตาเล่เลยอะตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะเรียกได้ว่าอาจจะไม่ต้องคิดเยอะอืมแล้วก็มาอีกใบหนึ่งกับสแตรงค์ค่ะ
โอเคค่ะ
คุณได้เติบใหญ่และเติบโตอ๋อเนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมจากแต่ก่อนเนี่ยคุณเองอาจจะรู้สึกว่าฉันทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับเรื่องงานไม่ว่าจะอยู่ในฐานะงานประจำรับราชการหรือธุรกิจส่วนตัวลูกค้าให้อะไรมาฉันก็ทำ
อ่าฮะ อืม อืม ค่ะ
หัวหน้าให้อะไรมาฉันก็ทำทุกคนให้อะไรมาฉันทำหมดทุกอย่างเลยแต่ในเวลานี้เมย์เปลี่ยนแล้วอ๋อ Wheel of Fortune มาเมย์เปลี่ยนแล้วตอนนี้ฉันต้องเป็นผู้เลือกอ่าเปิดแคตตาล็อกเลยคุณ
อืม
<laughs> เรียกได้ว่ามีการจอยออกไปว่าเออคุณลูกค้าในส่วนนี้ทำได้ทำไม่ได้ถ้าทำไม่ได้จะติดอะไร คือวันนี้คุณต้องมีความเป็น professional มากขึ้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังใหญ่กำลังเติบโตเนี่ยเห็นไหม
อืม
Strength เนี่ยของใหญ่สิ่งใหญ่แล้วเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นงานที่ถามว่างานน่ากลัวไหม
อืม
งานน่ะไม่ได้น่ากลัวแต่น่ากลัวในเรื่องศักยภาพที่มันใหญ่ขึ้นคุณก็รู้สึกไปเองว่าฉันน่ะจะทำมันได้ไหมอ่าไพ่ก็บอกว่าคุณทำได้นะแต่คุณเองจะต้องมีการตัดสินใจก่อนว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหนเหมือนวันนี้การงานคุณก้าวกระโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งทุกงานเลยที่เกี่ยวกับคุณในเวลานี้แต่คุณจะต้องมีอะไรจะต้องมีข้อพิพาทเกิดขึ้นก็คือต้องพูดคุยก่อนนะต้องมีการเจรจาก่อนนะตกลงก่อนนะรับปากง่ายๆไม่ควรทำอ๋อ
อืม อืม คือเอาประสบการณ์ที่ตัวเองผ่านมาเริ่มมาเรียนรู้แล้ว เริ่มมาเป็นข้อกำหนดในชีวิตเราแล้วว่า
อืม
เฮ้ย จริง ๆ มัน มันไม่ใช่นี่นะที่ผ่านมา
โอ
มัน้ไม่ มันไม่ได้โอเคกับแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม ถ้าไม่โอเคอ่ะต้องมีข้อพิพาท
อา
ไม่ใช่การถกเถียงแต่เป็นข้อพิพาทที่เราต้องตกลงกันก่อนเราต้องมีการจับมือกันก่อนแล้วค่อยลงมือทำคุณจะแบบได้ค่ะได้ครับง่ายๆไม่ได้แล้วนะวันนี้คุณจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องคุยและแลกเปลี่ยนกันก่อนถึงจะเกิดงานใหญ่นี้เกิดขึ้นแต่แน่นอนค่ะการงานคุณก้าวไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแต่มันก็จะเป็น
อืม
step ที่ยากขึ้นด้วยเช่นกันนะงั้นเรามาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อื มการเงินคุณเป็นนี่เลยค่ะสองไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
balance นะเข้าออกดูแบบสุนทรีมากอะคุณนะและอีกใบหนึ่งเลยค่ะเป็นห้าดาบค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเออฉันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะเนี่ยฉันอาจจะต้องจัดระบบระเบียบใหม่แล้วจากที่ฉันเคยมีหนี้บัตรเครดิตอ่าหนี้สินเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าไพ่ดาบเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเราก็ต้องแปลให้มันตรงตัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเนี่ยคุณจะต้องเอามันมาเนี่ยจัดระเบียบจัดระบบใช่เคลียร์ว่าเอ้ยฉันจะต้องไปเขาเรียกว่าขอเครดิตตรงนี้มาปิดตรงนี้
อืม อืม เคลียร์ อืม ค่ะ
เพื่อที่ฉันน่ะจะต้อง control รายจ่ายให้ได้ในเวลานี้มันไม่ใช่การที่เรียกว่ารวดร้าวในเรื่องการเงินแต่คุณเองจะต้องรู้ตัวว่าฉันมีรายรับเท่านี้นะฉันต้องจ่ายเท่านี้นะฉันต้องเหลือเท่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องลงล็อกตามช่องหมดเลย
ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องรับผิดชอบก็ต้องจัดการ
เออแล้วเหมือนเดือนนี้คุณเองจะต้องเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องเครดิตเรื่องที่เกี่ยวกับในเรื่องของธนาคารหรือเรื่องปัญหาหนี้สินแต่มันเป็นปัญหาที่ถูกเคลียร์โดยคุณนั่นเอง
อืม
ถือว่าเป็นการจัดระบบใหม่ที่ดีเพราะวงล้อหมุนและคุณให้เวลาตัวคุณเองสักเดือนสองเดือนเพราะวงล้อเนี่ยหมุนในจังหวะที่พฤหัสทับตัวเนี่ยพิมพ์บอกเลยนะว่าคุณคุยได้เจรจาได้มีข้อพิพาทได้กระทั่งงานแล้วก็เงินเลยนะปากเป็นเอกเลขเป็นโทเลยตอนนี้คุณเองจะได้ภาษีในเรื่องที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจา
ค่ะ
ปากพารวยได้เลยนะโอ้งั้นเรามาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อื ม พูดถึงความรักความรักก็มาคูณสองถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ดูช่วยเหลือกันดีนะสำหรับคนมีคู่เนี่ยพิมพ์บอกเลยอาจจะแบบวางแผนร่วมกันมากขึ้นเนาะแล้วก็มาอีกใบหนึ่งค่ะไพ่แห่งการวางแผนจริงๆดีไฮอ๋อ
โอเคค่ะ
แต่พิมพ์จะบอกว่าตอนนี้คนมีคู่อ่ะไม่ต้องมีการหวาดระแวงนะให้คุณรู้เลยว่าวันนี้พระรหัสทับตัวคุณทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้คำตอบกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วว่าคุณจะฝากชีวิตไว้กับเขาเขาจะฝากชีวิตไว้กับคุณเหมือนคนสองคนน่ะร่วมกันวางแผนด้วยกันทุกอย่างมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นคนที่ไปด้วยกันไม่ได้ในช่วงจังหวะสองเดือนเนี่ยพิเศษเลยนะพฤษภามิถุนาเนี่ยมันจะมีอะไรแบบ
อืม อืม
pop up ขึ้นมาว่าไปได้หรือไปไม่ได้และหลังจากช่วงสองเดือนนี้ครอบครัวจะเป็นครอบครัวมากขึ้น
คือให้ฟังความรู้สึกตัวเองตอนนี้ว่ามัน
อ๋ อ
เสียงข้างในจะส่งสัญญาณออกมาบอก
อืมรักไม่รักเออไปไม่ไปเนี่ยทุกอย่างในช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงแบบมันจะว่าหัวเลี้ยวหัวต่อก็ใช่เพราะมันเหมือนเรื่องนี้จะส่งผลอิทธิพลมายันเรื่องการเงินอ่าแล้วก็เรื่องในอนาคตของคุณที่กำลังจะไปต่อด้วยเพราะฉะนั้นปีนี้หลังจากช่วงพฤษภาเป็นต้นไปน้องเมย์เนี่ยจะมีในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์ในทุกๆสิ่งทุกอย่างเลยที่มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่กับเขาฉันโอเคมากเลยนะแต่เราต้องมีอะไรทำร่วมกันหรือมาจอยกันสร้างอนาคตเนี่ยในช่วงสองเดือนนี้ก็จะเกิดการคุยกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคนมีคู่จะได้เปรียบในเรื่องการสานต่อสำหรับคนโสดในเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่ะไม่รีบแล้วก่อนหน้านี้ฉันอาจจะรู้สึกเหงาอาจจะรู้สึกว่าอยากมีใครสักคนแต่ในเวลานี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉัน
อืม อืม อืม
balance ในใจได้ฉันอยู่คนเดียวก็เป็นนี่ว่าฉันนู่นนี่นั่นที่สำคัญในเวลานี้ฉันอยากทำเพื่อตัวเอง
อืม ค่ะ
อยากรักษาสุขภาพรักษารูปร่างไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเลยหรือตัวคุณเองจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยฉันเหมือนพยายามอยากทำอะไรให้ตัวเองมากขึ้นเคลียร์ทุกอย่างเลย
คือความรักเมื่อก่อนอาจจะไปส่งไปข้างนอกมากกว่า แต่ตอนนี้มันเหมือนส่งกลับมาที่ตัวเอง
อืม บางทีนะคิดฝันถึงขั้นอะไรรู้ไหมเกษียณฉันจะไปอยู่บ้านสวนใฝ่หาความสงบใฝ่หาความสุขทุกอย่างคือในเวลาเนี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยกลับมารักตัวเองอะดีที่สุดเนาะงั้นเรามาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อืม บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
มบทสรุปของน้องเมย์เลยนะคะไพ่ก็บอกว่านี่เลยค่ะแปดไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
เออฟ้าวไปโลดเออก็คือต้องพุ่งอย่างเดียวสิ่งที่เราตั้งใจอยากทำอะไรให้ทำเลยและอีกใบหนึ่งค่ะเดวิลค่ะ
โอเคค่ะ
ในลักษณะของเหมือนมันเหมือนมีความสัมพันธ์เก่าหรือมีอะไรเก่าๆค้างๆคาๆในใจเนี่ยไพ่ก็บอกว่าเนี่ยคุณน่ะคิดอะไรไว้อยากทำอะไรจงไปแต่ไปในที่นี้คุณต้องเคลียร์ของเก่าก่อนนะเช่นเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรต่างๆพยายามจัดระเบียบจัดระบบให้ได้หรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวอะไรที่ดีไม่ดีใช่ไม่ใช่คุยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้มันเหมือนเราต้องคีปความสุขให้ตัวเองได้แล้ว
อืม อืม คือตอนนี้อยากเปลี่ยน อยากจะย้าย อยากจะไปทำโน่นทำนี่
อ๋อ
อยากย้ายตอนนี้เหมือนกำลังเก็บเสื้อผ้า
อืม อ๋อ
จะเอาอะไรติดตัวไปด้วยบ้าง
อะไรไม่ใช้ก็ไม่ต้องเอา
อ่าอะไรอะไรที่ไม่ใช้ไม่จำเป็นก็ไม่เอาไปเอาไปเฉพาะสิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญกับเรา
โอ้ไม่งั้นมันจะเยอะไปสัมภาระเนี่ย
อืม
มาถึงช่วงนี้แล้วค่ะลิต้า Exclusive อื่
อืม อาวันนี้ริต้าจะมาแบ่งปันจะมาแชร์
ม อ่ะ
เรื่องสิ่งที่ไม่เคยเกิดมาเลยในชีวิตของคนไทยเราคือเรื่องแผ่นดินไหว
อื ม อ่า
วันที่เกิดแผ่นดินไหว
อ่ะ
วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมคุณอยากรู้ไหมว่าบนท้องฟ้า
อ๋อ
ดวงดาวเป็นแบบไหนกำลังทำมุมอะไรกันอยู่ อ่าตอนที่วันที่เกิดแผ่นดินไหว
อืม
ริต้าก็มาดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบนบนการเดินทางของดวงดาวในแต่ละดวงในแต่ละตำแหน่ง
ค่ะ
หลังจากที่เปิดดูปุ๊บเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดูด้วยนะคะคือวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีสามสิบสองวินาทีถ้าเกิดในกรุงเทพก็จะบอกว่าประมาณ สามโมงยี่สิบ
อ่า
อ่าคือช่วงเวลานี้เกิดอะไรขึ้นลิต้าบอกได้เลยว่าช่วงนั้นเป็นเวลาที่พระจันทร์ค่ะพระจันทร์โคจรมาที่ยี่สิบสององศา
อืม
ดาวอังคารโคจรอยู่ตรงยี่สิบสององศา
อืม
แล้วก็ดาวทั้งหลายจะมีดาวแล้วก็จุดของดวงดาวอยู่แปดดวงอยู่ในที่เดียวกันริต้าเรียกว่า stellium เมื่อไหร่ก็ตามที่มีดวงดาวไปกระจุกอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อืม
แปลว่าตรงนั้นเนี่ยจะแบบจะอิทธิพลจะแรงมาก
จะต้องมีอะไรแน่นอนอ่ะเออ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องของเรื่องอะไรก็แล้วแต่หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไรจะเป็นแบบไหนในเรือนไหนก็คือเรื่องเรื่องนั้นจะรุนแรงมากๆถ้าทุกคนจำได้ริต้าเคยบอกว่าเรือนของราศีมีนเรือนของราศีมีนแปลว่าเป็นเรือนที่สิบสองเป็นเรือนที่แปลว่าจุดจบ
เออ อืม อ่ะ
ก็คือเป็นการ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่
อืม
แล้วขณะนั้นเวลานั้นเนี่ยดาวต่างๆดาวที่โคจรช้าอย่างดาวเสาร์
อืม
ดาวที่โคจรช้ามากๆอย่างดาวเนปจูน
ค่ะ
ก็อยู่ด้วยกัน
อยู่กันหมดเลย
อยู่ด้วยกันหมดเลยคือทั้งรวมทั้งดาวด้วยรวมทั้งจุดที่สำคัญต่างๆกระจุกรวมกันอยู่ประมาณแปดดวง
โอ้ เต็มบ้านเลย <laughs> อ่า
แปด point แปด point ตรงนั้นให้ทุกคนดูดีๆนะคะคือเหมือนกับว่าดาวใหญ่ๆเนี่ยเขาจะอยู่อยู่ตรงนั้นเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องแบบไหนเนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าอยู่ในตำแหน่งไว้ก่อน
อ่า
แล้วจะมีการเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเมื่อมีดาวเล็ก
อืม
มาเหมือนจุดประทัด
กระทบอ่า
อา มา trigger
อืม
ดาวเสาร์อยู่ในเรือนของมีนอยู่แล้วมีนที่แปลว่าจุดจบอ่าลิต้าจะบอก keyword ของดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็จะแปลว่าแผ่นดินด้วย
อืม
แปลว่าโครงสร้างด้วย
อ่า
แปลว่า structure ใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆแปลว่าเวลาแปลว่าความมั่นคงแปลว่าความแข็งแรง
อืม อ
ไปือยู่ในเรือนของราศีเนปจูนที่แปลว่า
ม
เนปจูนแปลว่าน้ำแปลว่าความไม่มี no boundaries ก็คือว่าความไม่มีขอบเขต
อืม
อ่าเหมือนกับน้ำเขาก็จะไหลไปได้เรื่อยเรื่อย
อา
แล้วเนปจูนก็จะแปลว่าการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยการบริจาคการละทิ้งการเสียสละ
อืม อืม
ความศรัทธาสิ่งที่อยู่ภายในที่มองไม่เห็นด้วย
อืม
อ่าแล้วเสร็จแล้ว ดาวอังคาร ดาวอังคารอยู่อีกที่หนึ่ง
อืม
แต่ดาวอังคารอยู่ในเรือนที่ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือน
อ๋อ
อ่าดาวอังคารเขาไม่ได้อยู่ในเรือนที่เขาเข้มแข็ง
ค่ะ
เขาอยู่ในเรือนที่ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนก็เท่ากับว่าเรือนที่เขาอยู่คือดาวจันทร์เป็นใหญ่เหมือนกัน
อืม อืม
เป็นใหญ่ในการเหมือนกับว่ามาทริกเกอร์แล้วเสร็จแล้วเนี่ยในเรือนของเนปจูนที่ริต้าบอกว่าเป็นธาตุน้ำที่แปลว่าจุดจบเนี่ยเขาอยู่ในเรือนบ้านของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนปจูนเนี่ยกว่าจะกลับมาอยู่บ้านตัวเองใช้เวลาหนึ่งร้อยหกสิบห้าปี
อืม
แล้วอยู่องศาสุดท้ายแล้วเตรียมย้ายองศาไปราศีเมษแล้ว
เตรียมไปแล้ว
เตรียมไปแล้วอยู่แบบจวนเจียนแล้วเตรียมแบบว่าไปละ
อา
พลีชีพแล้วอยู่ที่
อืม
ยี่สิบเก้าจุดห้าห้า กว่าๆคือองศาเนี่ยมันมีแค่สามสิบสูงสุดคือ ยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า
อืม
อ่าแล้วริต้าเคยบอกว่า ยี่สิบเก้า องศากับศูนย์องศาแปลว่าจุด crisis แปลว่า analytic degree แปลว่าองศาที่สำคัญมีอิทธิพลมากเรือนนี้มีความสำคัญมากเพราะดาวเจ้าเรือนอยู่บ้านตัวเองทรงอิทธิพลมากแล้วดาวจันทร์ในภาพจะเห็นดาวจันทร์โคจรมาที่องศาที่เท่าไหร่องศาที่ยี่สิบสอง
อืม
พอดีเป๊ะเข้ามารวมอยู่ในดาวเดียวกัน
อืม ค่ะ
แล้วทำมุมกับดาวอังคารที่อยู่องศาที่ยี่สิบสองเช่นเดียวกันที่ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นดาวจันทร์ทรงพลังมากตอนนี้เท่ากับดาวจันทร์ไปทริกเกอร์ไปจุดประทัดในเรือนต่างๆที่ดาวรุมกระจุกอยู่ตรงนั้นื
อืม อา อ ม
ที่ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าการต้องจบเพื่อเริ่มต้นใหม่แต่ในในมุมทุกทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นการจบเพื่อที่แบบจะสูญสลายซะอย่างเดียวจะเป็นการจบโครงสร้างบางสิ่งจบโครงสร้างบางอย่างที่มันไม่แข็งแรง
อืม อืม
มันเหมือนการล้างไพ่ใหม่เหมือนการทำความสะอาดใหม่อะไรที่มันสกปรกอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่แข็งแรงไม่พอที่ดาวเสาร์เขาเห็นว่ามันแข็งแรงไม่พอเนี่ยมันจะมีการจบเพื่อพังทลายแล้วหลังจากพังทลายแล้วจะได้รับการเยียวยาจะได้รับการช่วยเหลือจะได้รับการบูรณาการใหม่ให้มันเข้มแข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะต่อยอดไปนานๆทุกคนจะเห็นจะมีไครอนอยู่ที่นั่นด้วยไครอนจะเป็นดาวเคราะห์น้อยที่เกี่ยวกับการเยียวยาแปลว่าการ
อ้อ อืม อืม อืม
healing แปลว่าการเยียวยาแปลว่าการเจ็บป่วยเพื่อได้รับการรักษาคือทุกอย่างณเวลาเดียวกันมาจุดประทัดณเวลานี้
อืม ๆ
คือถ้ามันมันจะต้องถูกที่ถูกเวลาแล้วจะต้องมีการทำมุมกันด้วยมันถึงเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีดาวทั้งหลายมาทำมุมกันในเรือนตรงนี้มันก็จะยังไม่เกิดขึ้น
อา
แล้วทำไมเกิดที่มันเดเลย์ ลิต้าบอกให้เลยก็ได้ค่ะว่า พิกัดองศาที่มันดาเลย์คือยี่สิบสององศา มันไม่ได้บังเอิญ ทุกอย่างนี่คือมันจะต้องเหมือนกับว่าต้องอยู่ในพลังงานเดียวกัน vibration เดียวกัน
อืม
มีการทำมุมกันแบบเป๊ะๆ ทุกท่านสังเกตไหมว่าในประเทศไทย จังหวัดอื่น ไม่ได้เกิดเหตุรุนแรง หรือว่าไม่ได้เกิดเหตุอะไรที่มันเสียหายมากเท่ากรุงเทพ
อืม
เพราะแบบนี้ค่ะ ในขณะนั้นเวลานั้นพระอาทิตย์อยู่ในเรือนองศาที่เจ็ดองศา พระจันทร์อยู่ในเรือนองศาที่ยี่สิบสององศาราศีมีน Sun Moon Mid Point หรือว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์จุดกึ่งกลางของพระอาทิตย์กับพระจันทร์อยู่พิกัดองศาของกรุงเทพ
อืม
จำไว้เลยว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์ถ้าในทางเรื่องศาสตร์อ่านดวงดาวเขาเรียกว่าจะมีจะมีเขาเรียกว่ามี Big Three สามพลังงานผู้ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนควรจะต้องรู้ว่าในดวงของเราเนี่ยอย่างน้อยที่สุดที่คุณควรจะต้องรู้ว่า Big Three ของคุณคืออะไร คือพระอาทิตย์ พระจันทร์แล้วก็ลัคนา
อืม
แล้ว Sun Moon เขามาทำมุมตรงกลางพอดีเลย มันก็เลยมีการกระทบกระทั่งส่งอิทธิพลส่งมาถึงกรุงเทพมากกว่าที่อื่น
อืม
ทุกอย่างที่ริต้าพูดคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนพื้นฟ้า ส่งผลกระทบ reflect มาที่พื้นพระสุธาเสมอค่ะ
อืม
เราเป็นมนุษย์อยู่บนโลก ก็คือเราก็จะได้รับพลังงานจาก Universe จากดวงดาวจากท้องฟ้าเสมอ
ใช่
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคุณอาจจะเคยได้ยินว่า as above so below ข้างบนเป็นยังไงส่งสะท้อน
เอาแปลด้วย เออ <laughs> อืมอืม
ข้างบนเป็นอย่างไร ก็สะท้อนลงมาถึงข้างล่างเช่นเดียวกัน
อืม
ที่พูดมาทั้งหมดนี้จะบอกท่านว่าทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดเลย วันนี้จะมาบอกคุณเลยว่าริต้าจะเปิดสอนเกี่ยวกับเรื่องให้คุณเข้าใจตัวเอง ในตัวตนคุณน่ะเข้าใจความหมายดวงดาวประจำตัวคุณน่ะคืออะไร
อืม
ความหมายคืออะไร
อืม
แล้วก็อยู่ตรงไหนมีความสำคัญอย่างไร ใช้ประโยชน์จากเรื่องนั้นให้ได้มากที่สุด มีคนถามว่าถ้าเขาไม่มีพื้นดวงเลย คือไม่รู้เลย
อืม
ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยจะเรียนได้ไหมริต้าบอกแบบนี้ค่ะ สิ่งที่ริต้าจะสอนคือให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆ โดยที่แบบคำนวณไว้ให้แล้วว่า rulership ของคุณ ดาวที่เป็นอย่างบางคนเนี่ย ดาวไปกระจุกอยู่ตรงเนี้ย เท่ากับว่าดวงของเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ลัคนาราศีละที่สำคัญเนี่ย มันจะมีจุดหลักๆ จุดเด่น เขาเรียกว่า ruler chart หรือว่าเจ้าดวงของเขาเนี่ยเป็นดาวอะไร
อืม
อ่า คือมันแล้วแต่ว่า แพทเทิร์นของแผ่นดวงของแต่ละคน คุณจะได้เข้าใจความหมายของดวงดาว เข้าใจความหมายของเรือนราศี เข้าใจความหมายของ ตำแหน่งเข้าใจความหมายของราศีต่างๆว่าว่ามันมีประโยชน์กับเราอย่างไรคือแต่ละอย่างคือริต้าจะคำนวณไว้ให้
อืม
อ่าคำนวณไว้ให้แล้วก็จะบอกคุณว่าแต่ละความหมายเพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆคือเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นที่ริต้าตั้งใจไว้ก็คือว่าคนที่เข้าเรียนคอร์สนี้ริต้าจะไม่ใช่แค่ให้คุณเข้าอกเข้าใจตัวคุณเองแต่ว่าริต้าจะเพิ่มขึ้นมาว่าจะทำอย่างไรให้ได้รับพรจากดาวพฤหัสเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดคือจะไปเน้นตรงเกี่ยวกับเรื่องของดาวจันทร์ของคุณว่าดาวจันทร์มีอ่ะมีกี่เฟสแปดเฟสแล้วของคุณอยู่ในเฟสไหนคุณจะต้องทำอย่างไรในการที่จะได้รับพรจากพฤหัสอย่างเต็มเปี่ยมคืออยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมให้
อืม อืม
at Rita Star Connect นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้อันนี้คือเป็นบางส่วนที่ริต้าพูดคือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มันจะมีประโยชน์กับคุณให้คุณได้เข้าใจตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณรู้ได้มากขึ้นแล้วริต้าขออนุญาตนิดนึงริต้าจะไม่สอนทุกคน
อืม
เอางี้จะไม่ จะไม่สอนทุกคนจะจะเหมือนกับว่าให้คุณส่งรายละเอียดของคุณเข้ามาก่อนแล้วริต้าจะคำนวณให้ว่าใครจะได้รับประโยชน์มากที่สุดแล้วค่อยเข้ามาเรียนด้วยกันค่ะไม่อยากให้คุณเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ไม่อยากจะให้คุณเห็นมันไม่มีค่าไม่อยากจะให้คุณ มา เหมือนกับว่าฉันจ่ายเงินไปแล้วแล้วฉันจะได้คุ้มประโยชน์ไหมริต้าอยากให้คุณได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วให้คุณรู้ซึ้งถึงคุณค่าของสิ่งที่ริต้าส่งมอบให้ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจ่ายมาต้องคุ้มค่าและใช้ประโยชน์ได้จริงๆถ้าเกิดใครที่ยังอยู่ในลัคนาราศีหรือว่า ในในดาวใหญ่ๆที่จะมาส่งผลกับคุณในในปีนี้และปีหน้าเนี่ยมันยังไม่ได้ส่งผลหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากมายก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้ริต้าขอเฉพาะคนที่จะได้ใช้ประโยชน์จริงๆก่อน อะไรแบบนี้
ค่ะ
นะคะ ก็ at Rita Star Connect นะคะถ้าใครยังไม่ได้กด
ค่ะ
subscribe ในสถานีโหราศาสตร์นี้ยังไม่ได้กดติดตามก็กดได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ